สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวโปเกมอนเทพตัวหนึ่งนะครับก็เป็นซีการ์ดแฟร์นะครับผมก็เดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมรับชมคลิปอื่นกันนี้ผ่าน playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับก็อยู่ที่อ่าลิงก์หน้าหน้าเพจหน้าช่องได้เลยแล้วก็แล้วก็มีลิงก์ใต้คลิปก็มีนะครับผมอีกช่องนึงก็คือการกด Super Thanks ขอบคุณนะครับใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดให้ช่องได้เช่นกันเพียงแค่คุณเลื่อนหาว่าขอบคุณเนาะก็สามารถกดให้ช่องได้นะครับแล้วก็ถ้าไม่สะดวกเนี่ยนะครับก็สามารถกดไลค์กันมาเยอะกดพูดคุยคอมเมนต์กันมาเยอะนะครับเพื่อให้คลิปของช่องเราเนี่ยคนอื่นมากขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่ะเมื่อพร้อมแล้วอยู่รับชมได้เลยนะครับสำหรับซีการ์ดแฟร์เนาะมันมีแลกในกิจกรรมบริหารเดือนนี้ทั้งเดือนนะก็จะเป็นเอาหนังสือการ์ดอนทั้งหมดห้าร้อยนะไปแลกนะครับผมหน้าตาเป็นอย่างนี้นะนี่เลยซีการ์ดแฟร์นะครับผม โอเคสำหรับซีการ์ดแฟร์นะครับเป็นโปเกมอนธาตุมังกรดินนะผมบอกว่าตัวนี้โคตรเก่งเลยนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับซีการ์ดแฟร์นะครับก็มาดู stat กันนะครับอยู่ที่แปดร้อยสองนะอันนี้ยังไม่ได้ทำร่างแฟตนะครับผมอ่าด้านในเนี่ยจะเห็นได้ว่าซีการ์ดแฟร์เนี่ยเป็นโปเกมอนโจมตีสายเวทเนาะก็มีพลังโจมตีเวทเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะแล้วก็ป้องกันเวทหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเช่นกันนะครับมีเลือดกับ speed เท่ากันนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับผมแล้วก็มีป้องกันกายภาพ อ่าได้ดีจำนวนหนึ่งนะครับผม stat โดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับผม อ่าในส่วนของ อ่านิสัยดีกว่าอ่าตอนรีสายฟ้าก่อนนะครับอย่างรีสายฟ้าก็ทำแบบผมก็ได้นะรีให้เต็มก่อนนะฮะอ่าพอรีครบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเปิดคำว่าสายฟ้าได้แล้วก็ยัดใบแม็กได้อย่างเงี้ย ปกตินะครับแค่เปิดได้เฉยนะยังไม่ต้องล็อกนะครับผมแล้วพอเรารีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆทยอยล็อกไปนะครับทยอยล็อกไป นะครับยังไม่ต้องล็อกตั้งแต่ตอนแรกนะครับผมอย่างเงี้ยแค่นี้ก็คือจบแล้วนะครับผมรีได้ special def อันนึงก็ถือว่าดีมากนะครับผม ถ้าเกิดว่าเรายังทำสายฟ้าไม่ครบแล้วเราไปกดล็อกเนี่ยมันจะเสียหินในการรีเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผม นิสัยนะครับแน่นอนนิสัยของซีการ์ดแฟร์ถ้าดีที่สุดผมไม่เป็นโบราณแล้วกันเพราะว่ามันเป็นโจมตีสายเวทเนาะก็เป็นโบราณดีที่สุดเลยอ่าคุณสมบัติเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูคุณสมบัติซีการ์ดแฟร์นะครับผม อ่าเป็นมังกรดินนะฮะ ซีการ์ดแฟร์นะครับผมอยู่ไหนเด้อดินโอเคสำหรับซีการ์ดแฟร์นะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะซีการ์ดแฟร์มีนี่ครับร่าง master ด้วยนะ อ่ะโอเคเรามาดูร่างนี้ก่อนนะครับผม อ่าซีการ์ดแฟร์คุณสมบัติที่หนึ่งนะครับก็ มีแนะนำอยู่ สอง อันนะครับ ผมก็จะมีดาโคนิตนะฮะกับตัว Speed Up นะฮะคุณสมบัติที่สองเนี่ยผมก็มีแนะนำอยู่อ่าประมาณ สาม อัน อันที่หนึ่งเนี่ยนะครับจะเป็น Berserk นะเมื่อเลือดเหลือครึ่งหนึ่ง damage แรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์อันที่ สอง จะเป็นนี่ครับ Competitive นะครับเมื่อตนเองอยู่ในสภาวะถดถอยจะเพิ่มพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะเป็น Moxie นะทุกครั้งที่เราชนะศัตรูได้พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมก็ถือว่าดีมากตรงนี้นะครับผม อ่าโอเคเราไปดูอย่างอื่นกันต่อสำหรับซีการ์ดแฟร์นะครับ โอเคซีการ์ดแฟร์นะครับเราไปดูเรื่องในส่วนของอ่าความสัมพันธ์กันซีการ์ดแฟร์นะครับจับความสัมพันธ์ได้ค่อนข้างเยอะนะครับเริ่มกันที่นี่ครับการ์ดอนใต้ดินนะฮะการ์ดอนใต้ดินให้เป็น Special Attack นะครับผมตัวที่สองเนี่ยจะเป็นเลคอซ่านะครับเลคอซ่าจะให้เป็นในส่วนของ Special Attack เหมือนกัน ตัวที่สามเซอร์เนอาร์ตนะครับผมเซอร์เนอาร์ตเนี่ยนะครับจะให้เป็นในส่วนของ speed นะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นซีการ์ดปกตินะครับก็จะให้เป็นเลือดนั่นเอง เมื่อเราทำการนะครับปลดเต็มนะอย่างเงี้ยผมปลดสี่ช่องเนี่ยปลดเต็มเลยมีเครื่องหมายถูกครบเครื่องหมายถูกครบ อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าเราปลดซีการ์ดร่างเขียวเนี่ยแล้วเราทำตามเงื่อนไขนะเข้าสนิทถึงเนี่ย นะครับถึง เจ็ดสิบเนี่ยนะครับคุณก็จะสามารถปลดนะครับเพิ่มเติมได้อีกจะเป็นกระดิ่งชุด belt ตรงนี้นะครับผมหาซื้อได้จากร้านสหพันธ์ก็จะมีอะไรบ้างล่ะมีเบอร์ทัลนะฮะ มีกราดอนนะครับแล้วก็มีลาดาลัสนะครับผมก็สามารถที่จะปลดได้มันจะได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะไม่ว่าจะเป็น Special Attack เลือดนะครับผมเลือดทั้งหมดเลยนะเลือดสามแถวนะครับผม Special Attack สองนะฮะ แถวล่างเนี่ยนะครับจะมีคาซิเลียนะครับมีไวคิวมีไวคิวเลมเนาะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ อ่าเซเลบีก็จะได้ stat เช่นกัน โดยใช้กระดิ่งชุด belt ในการอ่าปลดนั่นเองนะครับผม สำหรับอาวุธแล้วนะครับจะมีอยู่ด้วยกัน สอง ชิ้นที่ผมแนะนำก็จะมีเขี้ยวมังกรนะอีกด้านนึงก็เป็นท่อนไม้นะก็สามารถเลือกใส่ได้นะครับเพราะว่ามันจะเสริมสร้างพลังโจมตีธาตุดินธาตุมังกรนะครับผมอ่ะยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าเราสวมใส่ Dragon Teeth เนี่ยหรือเขี้ยวมังกรเนี่ยนะครับก็แนะนำให้ทำบวกเก้านะครับแล้วก็ถ้าเกิดทำอาวุธดาวได้ก็ทำไปเลยนะมันก็จะได้ stat เพิ่มเติมแล้วก็เก่งกว่าเดิมด้วยนะครับผม อ่ะโอเคถัดไปนะครับให้เราทำการฝังนะครับถุงเครื่องเติบโตได้ข้างในนะฮะอย่างซีการ์ดแฟร์เนี่ยผมแนะนำให้ฝังเป็นพวกกล่องแดงนะครับที่เป็น critical นะ ก็ถ้าเกิดเราถอดออกนะผมจะให้ดูถ้าเกิดเราถอดออกเนี่ยนะครับ stat มันจะได้แค่อาวุธใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราใส่เข้าไปเนี่ยนะฮะ มันจะได้แถบสีเขียวเพิ่มเข้ามาแล้วก็มี op ที่สองเพิ่มมาก็คืออ่าเพิ่มอัตราการติด critical สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นในส่วนของบวกเก้านะแต่ว่ามันจะทำให้เพิ่มขึ้นมากได้นะครับก็คือเราจะต้องทำอ่าเป็นอุปกรณ์ถุงเครื่องโตเป็นดาวเหมือนกันนะครับผมอ่ะตรงนี้ก็ลองมาใส่กันดูนะครับผม ในส่วนของอาบิคอนนะครับอ่าริบบิ้น rune นะฮะก็หาใส่ได้เลยนะครับก็เน้นไปทางอ่าสาย damage แล้วกันนะครับผมหาใส่สาย damage ซะส่วนใหญ่นะโอเค ต่อมานะครับค่าความสนิทก็อัพให้ตามเลเวลเลยเต็มที่คือสูงสุดคือหนึ่งร้อยเนาะแล้วก็คะแนนผูกพันเนี่ยนะครับจะทำได้ก็ต่อเมื่อตัวละครเลเวลเก้าสิบใช่ไหมปลดล็อก relic โบราณไปเล่นเอาของมานะครับเป็นยันทำลายนะครับเราสามารถที่จะ อ่าสะสมอย่างละ สี่สิบ ใช่ไหมฮะแล้วก็ทำลาย skill ได้ไอ้ทำลายช่องอ่าความผูกพันได้นะครับก็จะเพิ่มเติมได้ซึ่งนะครับช่องความผูกพันเนี่ยเลเวลมันจะเกินหนึ่งร้อยนะครับก็คือใส่เพิ่มเข้าไปเลยเหมือนมันได้ค่าความสนิทกับค่าผูกพันเพิ่มกันนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะฮะจะเป็นในส่วนของอ่า skill อ่ะเรามาดู skill กันนะครับเริ่มกันที่ skill ตัวเลยนะครับ Ecological Guardian นะครับผมก็ เมื่อเริ่มต่อสู้เนาะอ่าจะสุ่มนะครับล้อมรอบหนึ่งตัวในทีมของเราแล้วก็ทีมศัตรูนะครับ เมื่อทีมเราถูกล้อมรอบเนี่ยนะครับมันจะเป็นอ่า วงล้อแดงๆนะครับผมอยู่ตรงรอบๆตัวโปเกมอนเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนเข้าไปสู้แล้วกันนะครับผมถ้าเป็นฝ่ายเราถูกล้อมรอบเนี่ยนะครับจะเพิ่ม damage skill สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับความถึกนะครับแล้วก็ในส่วนของอ่าพลังป้องกันด้วยนะครับมีผลห้า turn นะครับสะสมได้ห้าครั้งแต่เมื่อศัตรูเนี่ยถูกล้อมรอบเนาะศัตรูฝ่ายตรงข้ามนะจะลด damage นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ damage ชนะธาตุนะครับ อ่าเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ผล Endure ของมันเนี่ยจะลดน้อยลงนะครับผม อ่ะแล้วก็นะครับตอนออกรบเนี่ย damage skill ของโปเกมอนธาตุความมืด Fairy นะครับที่ออกรบจะลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะฟื้นฟูพลังโจมตีเวทให้กับตัวมันเองนะ ต่อมาครับเรามาดู skill โจมตีธาตุที่หนึ่ง skill โจมตีธาตุที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นอ่า Dragon Wave นะครับผมก็เป็นการสร้างความเสียหายธาตุมังกรนะครับผมเมื่อโจมตีศัตรูแล้วเนี่ยจะทำการล้อมรอบนะครับอ่า อ่าอันดับแรกนะคืออ่า skill ของ Zygarde Flare เนี่ยมันจะมี skill ล้อมรอบก่อนที่เป็นวงแดงๆเนาะเมื่อนะครับเราปล่อย skill Dragon Wave ใส่เป้าหมายที่ถูกล้อมรอบเนี่ยมันจะทำ damage อีกครั้งด้วยความแรงอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถือว่าดีมากๆถัดไปครับเป็นอ่า Thousand Arrow นะ ในส่วนของอ่า Thousand Arrow เนี่ยจะเป็นการสร้าง damage เป็นธาตุดินนะครับเมื่อโจมตีนะครับศัตรูที่ถูกล้อมรอบเนี่ยจะทำการสร้าง damage เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ skill นี้จะทำการอ่าเพิกเฉยพลังป้องกันนะครับอ่าตามค่าเลือดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ skill นี้สามารถโจมตีโปเกมอนที่บินอยู่นะครับหรือติดสถานะ Levitate ได้นะครับผมก็ถือว่าดีมากๆ damage กลุ่มด้วย แปดสิบ เลยแรงมากๆเลยนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็น skill Surrounding นะครับ Surrounding เนี่ยก็จะเป็น skill สร้างความเสียหายเป็นธาตุดินนะ มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำการล้อมรอบศัตรูถ้าใช้ skill นี้นะครับ ล้อมรอบศัตรูหนึ่งตัวนะครับจะทำการเพิ่ม speed นะครับ แล้วก็เพิ่ม damage skill ให้ตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สะสมได้ห้าครั้งนะ skill นี้สามารถโจมตีโปเกมอนที่บินอยู่นะครับแล้วก็ติดสถานะ Levitate ได้นะครับผมสถานะ Levitate เนี่ยจะเป็นสถานะที่นะครับอ่าไอพวก skill ที่มันต้านทานเหมือนลอยอ่ะเหมือนลอยแต่อาจจะไม่ได้ลอยก็ได้นะครับปกติ skill ธาตุดินเนี่ยมันจะตี skill บินไม่ได้ถูกไหมฮะไอพวกโปเกมอนที่มันบินอยู่สถานะ Levitate อ่ะแต่ skill เนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Thousand Arrow หรือ Surrounding เนี่ยมันก็สามารถโจมตีโปเกมอนที่บินอยู่ได้ที่มันมีสถานะลอยตัวด้วยนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างดี damage แรงมากนะครับเป็นกลุ่ม ห้าสิบ อันนี้ก็กลุ่มนะอ่าเป็น skill กลุ่มค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับอ่า Zygarde Flare นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูกันที่ ultimate ครับเป็น Claw นะครับ Destroyer นะครับผมก็จะทำการสร้างความเสียหายธาตุดินนะครับ แล้วก็ผลล้อมรอบนะครับทุกๆชั้นเนี่ยที่ติดใส่ศัตรูเนี่ยจะทำการเพิ่ม damage ที่ได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill นี้สามารถโจมตีโปเกมอนที่บินอยู่ดำน้ำเจาะดินได้นะครับผม skill นี้สามารถโจมตีโปเกมอนธาตุบินและติดสถานะ Levitate ได้นะ ทุก skill ของเขาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า skill มังกรแน่นอนมันตีปกติละแต่ว่า skill ธาตุดินเนี่ยที่มันตีโปเกมอนที่บินไม่ได้เนี่ยมันจะตีโดนหมดเลย แล้วก็ damage ค่อนข้างแรงเลยนะครับหนึ่งร้อยหกสิบ สังเกตไหมครับซีการ์ดแฟร์เนี่ยจะเน้นไปทางด้านโจมตีธาตุดิน เพราะฉะนั้นอาวุธที่สวมใส่เนี่ยผมแนะนำให้เป็นท่อนไม้ดีกว่านะครับผม ต่อมาเรามาดูกันที่ skill ยีน skill ยีนเนี่ยจะเป็น Smart Gene นะครับผมก็ ในสาม turn นะครับจะทำการเพิ่ม speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากถูกโจมตีจะเพิ่มถาวรเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้งนะครับผม skill ยีนเนี่ยปลดล็อกได้โดยการ ทำยีนอำนาจนะครับ ให้เต็มนะครับผมถึงจะปลดล็อกได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้ ต่อมาในส่วนของ skill ลึกลับครับก็ทำการปลดให้ครบแปดช่องก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าเราทำการปลดครบแปดช่องเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สวมใส่กรอบสีทองได้เลยนะครับเป็น skill ระดับสูงนะก็ แนะนำเนี่ยก็จะมีพวกโล่อมตะนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างตัวที่มีพลังเยอะแล้วกันโล่อมตะนะครับแนะนำ critical แนะนำสังเคราะห์แสงแนะนำนะครับโจมตีเวทแนะนำ speed แนะนำอะไรประมาณนี้สามารถสวมใส่ได้พวกเด้งเลือดฟื้นฟูเลือดก็ใส่ได้เช่นกันเนาะตรงนี้อ่ะก็ไปลองทำกันดูได้ตรงนี้นะครับสำหรับอ่า skill ลึกลับนะครับผม โอเคถัดไปนะครับอาวุธบอกไปแล้วประดับเนาะประดับพื้นฐานนะครับผมแนะนำให้ทำเป็นประดับกรอบทองก่อนนะครับทำง่ายๆเลยโดยใช้ประดับสีขาวทำเนาะก็แนะนำนะครับเป็นเซตนี้ก็ได้ Scarfrick Shoe ก็ได้ใส่ครบสามชิ้นเนี่ยมันจะได้อ่าออฟพิเศษแถวสองเห็นไหมตอนเนี้ยนะครับอ่าพลังปกติที่ได้รับก็คืออ่าเป็นพลังโจมตีสี่แถวเห็นไหมฮะ ก็แนะนำให้เปิดสี่แถวไว้ได้เนาะก็จะได้พลังตีบวกเยอะก็จะได้พลังเยอะเนาะแล้วถ้าเกิดว่าเราใส่ item เนี่ยครบด้วยกันสามชิ้นนะอย่างเงี้ย เราจะได้เอฟเฟกต์ข้างล่างคือพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ speed อีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมเข้ามานะครับผมนอกจากนี้คุณยังสามารถที่จะใส่ หินนะครับ เพิ่มพลังได้ให้กับประดับนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่ครับผมใส่ครบแล้วนะก็มีหินโจมตีกายภาพโจมตีเวทนะครับป้องกันกายภาพป้องกันเวทตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีหิน speed นะครับใส่ได้เหมือนกันแล้วก็ตีบวกได้ด้วยนะครับผมนอกจากนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีกำลังหน่อยนะครับหรือมีประดับกล่องสีทองมากพอเราสามารถที่จะทำนะฮะ เป็นประดับเซตพิเศษได้นะครับประดับที่ผมจะแนะนำจริงๆเนี่ยผมแนะนำเป็นประดับ Thunder ก็ได้นะครับมันจะมีออฟแถวสามเพิ่มเข้ามานะครับก็จะมีคุณสมบัติในส่วนของการเพิ่ม speed เพิ่ม damage ในการต่อสู้นะครับผม ก็จะทำให้ตัวละครตัวนี้มันเก่งมากขึ้นนั่นเองประดับมันมีหลายเซตมากเลย นะครับผมก็ไปหาสวมใส่กันมันจะได้เป็นแถวสามนะครับเป็นออฟแถวสามเข้ามานะครับผม อ่ะโอเคถัดไปนะครับตีบวกเนี่ยแนะนำให้ตีบวกเป็นยี่สิบห้าเพราะเขามีร่าง master ด้วยนะครับผมอ่ะเราไปดูร่าง master ของซีการ์ดแฟร์กันนะ ร่าง master ซีการ์ดแฟร์นะครับเข้าไปดูตรงนี้แหละนะครับตรงที่ผมแนะนำในส่วนของอ่าคุณสมบัติแหละนะครับผม อ่ะเมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับ นี่เลยนี่เป็น Master ตัวเขียวนะครับผม อ่ะอันนี้เป็น zygarde flare Master นะครับ ก็จะเป็นร่างที่มันยืนได้นะครับผมอ่ะเรามาดูกัน skill เนี่ยนะครับ สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะ ขอส่องก่อนละกัน โอเค ก็เดี๋ยวผมอ่านให้ดูเลยละกันนะครับ skill ติดตัวเนี่ย เมื่อเริ่ม turn จะสุ่มล้อมรอบศัตรูนะครับ ในตัวเรา หนึ่ง ทีมตรงข้าม หนึ่งอ่ะผลเหมือนกันก็คืออ่าเพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ฝั่งตรงข้ามก็จะทำการลด damage เนาะสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาครับก็จะเป็นในส่วนของ Aura Break นะครับผมออกรบแล้วเนี่ยตนเองจะได้รับอ่าผลล้อมรอบ หนึ่ง ชั้นนะครับ skill damage ที่ชนะธาตุความมืด Fairy จะลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็อ่าลด damage ที่ชนะธาตุทีมเราลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเราโดน damage ชนะธาตุเบาลงนั่นแหละ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาครับเป็น Power Construct นะครับผมหลังจาก zygarde Master นะครับออกรบกับ zygarde flare นะครับผมอ่าจะได้รับ skill passive จาก zygarde Master ก็คือ zygarde ตัวเขียวเนาะโบนัสนะครับ เอ ที เค ของ passive จะเปลี่ยนไปเป็นโบนัสอ่า Special Attack นะครับโดยเฉพาะทั้งทีมนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ผล damage skill จะแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็สามารถโจมตีบอลที่บินอยู่ดำน้ำเจาะดินติด Shadow Force ได้ แล้วก็ในส่วนของพลังโจมตีเนี่ยมันจะเพิ่มจาก ห้า เป็น สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นนะครับมันจะต้องออกรบคู่กับ zygarde ร่างเขียวนะครับผม zygarde ร่างเขียวคือตัวนี้เนี่ยเห็นปะเนี่ยเห็นปะเออโอเค ต่อมานะครับท่าโจมตีท่ามังกรนะ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับก็คือ skill นี้สามารถโจมตีทะลุโล่นะครับอมตะได้นะครับโล่ป้องกันด้านหน้าได้ แล้วก็เมื่อโจมตีใส่โปเกมอนที่ติดสถานะล้อมรอบอยู่เนี่ยนะครับมันจะเพิ่มพลังโจมตีครั้งด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ดูดซับนะครับ damage ที่สมมติเราตีหมื่นหนึ่งเราจะได้เลือดกลับมา ห้า ห้าพันนะครับมันจะดูดอ่าซับ damage มาเป็นเรื่องของตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ความแรงเนี่ยเพิ่มขึ้นเลยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงมากๆนะฮะแล้วก็ skill ถัดไปเนี่ยเป็น skill ธาตุดินครับเป็น Order of Name นะครับผม skill นี้นะครับก็ที่เพิ่มเติมเข้ามาคือการโจมตีทะลุเกราะพลังป้องกันนะครับพวกเกราะอมตะเนาะแล้วก็อ่าอันนี้จะมีสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือความแรงเพิ่มขึ้นนะแล้วก็ skill หนึ่งครับ Infinite Surround นะก็เป็น skill ธาตุดินเหมือนเดิมแหละนะครับสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยนะครับอ่าเมื่อเราใช้ skill นี้นะครับอ่าโจมตีใส่เป้าหมายเนี่ยมันจะทะลุโล่พลังป้องกันนะแล้วก็อาจจะทำการเพิ่ม speed และ damage skill ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับมีผลสอง turn สะสมได้ห้าครั้งนะแล้วก็ความแรงเนี่ยจะเพิ่มจาก ห้าสิบ เป็น หกสิบ นะครับผม ultimate เนี่ยจะเป็น Core Terminator นะครับอันนี้ก็จะโจมตีทะลุเกราะพลังป้องกันเช่นกันนะแล้วก็จะทำการเพิ่ม damage นะครับใส่ศัตรูที่ติดสถานะล้อมรอบอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็โจมตีโดนนะครับแทบจะทุกอย่างเลยไม่ว่าจะบินอยู่ดำน้ำเจาะดินติด Levitate ได้ทั้งหมดนะครับนี่ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าหลังจากที่ zygarde นะครับ Master ออกรบกับ zygarde flare เนี่ยจะทำการสร้าง damage อีกหนึ่งครั้งด้วยพลังโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าเห็นผมบอกแหละก็คือให้มันยืนคู่กันกับ zygarde ร่างเขียวจะเก่งมากๆตัวนี้นะครับผมโอเค เราไปรับชมในส่วนของการออก skill กันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะผมบอกเลยตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับยังอยู่ในกิจกรรมอยู่นะยังมีให้แลกหนังสือกราดอนอยู่นะครับผมก็เมื่อวันก่อนเนี่ยผมได้ทำการรีวิวไอตัวอ่าพรีมาเดียก้าไปตัวนั้นก็เก่งเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะฮะเก่งหมดแหละนะครับผมอ่ะเรามาดูการเรียนรู้ skill กันนะครับ ให้ดูคร่าวๆนะฮะไม่ได้แบบจัดอะไรมากมายนะฮะ พลังอยู่ประมาณสองล้านไม่ได้เยอะไม่ได้อัพเลย อ่ะโอเค อ่ะโอเคมีสถานะบินอยู่พอดีเห็นได้ชัดนะครับเห็นได้ง่ายหน่อยอ่ะสังเกตไหมสถานะ Wisher เห็นไหมฮะ สถานะล้อมรอบเห็นปะมันจะมีล้อมรอบตัวเองนะครับสีแดงล้อมรอบศัตรูอย่างเงี้ยอ่าตัว ยักษ์เขียวโดนล้อมรอบศัตรูนะครับมันจะโดน damage ที่รุนแรงขึ้นนะครับอ่าเริ่มมาที่ skill มังกรก่อนแล้วกัน โป้งเห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับในส่วนของตัวอื่นบ้างนะครับว่า skill ธาตุดินนะครับตีธาตุบินได้ไหมนะครับเริ่มมาที่อ่า Thousand Arrow แล้วกัน เห็นปะ Thousand Arrow โจมตีได้ปกติเราจะโจมตี อ่าโปเกมอนที่บินอยู่ไม่ได้นะครับผมแล้วก็ติดสถานะด้วยนะครับ เนี่ยแล้วก็ธาตุดินปะเนี่ยตีติดหมดเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นนะไม่ต้องห่วงเลยว่า skill ธาตุดินจะตีไม่ได้นะครับตีโดนหมดอ่าดู ultimate กันบ้างครับ ultimate เป็น Claw Destroyer นะครับ นี่ครับอย่างแรงเลยนะแล้วก็ฟื้นฟูเลือดอีกหนักมากนะฮะ โป้งโอเคเหลือตัวเดียวนะครับนี่ครับใช้ skill ดินเลยยังไงก็โจมตีโดนเห็นไหมอันนี้คือ skill ที่โดนนะครับ ยังไงก็ไม่รอดนะสำหรับโปเกมอนที่บินอยู่นะครับเวลาเราจัดทีมเนี่ยนะฮะเวลาเราจัดทีมเนาะ อ่าอยู่ทีมดินใช่ไหมครับอยู่ทีมดินเนี่ยนะครับถ้ายืนนะ คือจริงๆแล้วมันต้องควรยืนกับ zygarde ใช่ไหมผมบอกว่าถ้าเกิดว่าเราทำเป็นร่าง master ใช่ไหมครับก็ยืน zygarde แดง master zygarde เขียว master นะครับหรือกราดอนหรือจะเป็นใต้ดินก็ได้อะถ้าเกิดผมยืนณปัจจุบันนะผมจะยืนถ้าเป็นดินนะครับจะยืนแบบนี้ก่อนนะครับนี่ถ้าดินจะยืนแบบนี้ก็ได้นะครับผมอ่า หรือจะเป็นถึกๆหน่อยก็ตัวนี้นะครับผม นะฮะ อ่าแล้วก็อย่างที่บอกครับถ้าเกิดว่าเราทำเป็นทีมมังกรเนี่ยเขาไม่ค่อยแนะนำกันนะครับ เป็นทีมนี้จะดีกว่า หรือเราจะแหวกแนวนะฮะแหวกแนวเป็นทีมมังกรก็ได้นะครับผมแหวกแนวเป็นทีมมังกรเนี่ยก็จะเป็นพวกอ่า ลาติออสลาติอาร์ตก็ได้ยืนคู่กันนะครับผมก็ได้แต่ว่า อ่าผมว่าประมาณนี้กำลังดีนะครับมันหาง่ายนะครับ zygarde เขียวเนี่ยก็จะทำยากหน่อยนะครับจะต้องใช้ของใช้อะไรเยอะนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ zygarde flare ผมบอกเลยว่าค่อนข้างเก่งตัวนี้นะครับผมโอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะทุกคนกดกริ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม see you again.